ที่เป็นผีโบตุ๊กตาผีโบ ตุ๊กตา ambulance
นี่อะไร
ใครเดิน ไม่รู้ไม่รู้ ไม่มีเป็ดอยู่ข้างในด้วยอ่ะ
มีอะไรอยู่ข้างใน
มีเป็ดอยู่ข้างในด้วย
อืม
วันนี้ ใช่ค่ะ
ไปยัง
ไปกัน
เดี๋ยวไปซื้อขนม
ว่าไม่เป็ดด้วย
อืม
สีเหลืองๆอ่ะ
อืม
อุ้ยขนมเย็นนั่น
อืม ค่ะ <laughs> ขอบ <laughs> ขอบคุณค่ะ <laughs> ไม่ค่อยเก่งค่ะเลยตัวแค่นี้อ่ะ
ขอขนมด้วยค่ะ
หนูเอาอะไรลูกอ่ะ อ่ะเลือกเลยเอาอะไร
ขนมปลาบาเด้งนะคะ
แม่เอาสังขยาให้แล้วหนึ่ง อันนั้นถั่วแดงใช่ไหม
ให้ป๊าป๊ากิน
ป๊าป๊ากินถั่วแดงที่ไหนอะ คะอ๋อฝอยทอง เอาหมูหยองค่ะ พิซซ่า มีเอาแฮมชีสไหมลูก